หมอธีร์ ปลื้ม Facebody Clinic คว้ารางวัลคลินิกเสริมความงามยอดเยี่ยมในงาน Thailand Health and Beauty Award 2023 ที่จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วสำหรับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี THBA 2023 Thailand Health and Beauty Award 2023 รางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่การันตีคุณภาพสำหรับผู้ประกอบธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย สำหรับ Facebody Clinic ที่ในปีนี้ได้มีโอกาสเข้ารับรางวัล The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic รางวัลธุรกิจเสริมความงามที่ประสบความสำเร็จแห่งปี 2023 ในงาน Thailand Health and Beauty Award 2023 ที่จัดขึ้นโดยความร่วมมือกันระหว่างรายการอายุน้อยร้อยล้าน และวงการสื่อโฆษณาธุรกิจสุขภาพและความงาม สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการธุรกิจความงามของไทย
ครับผมสวัสดีครับ ผมหมอธีร์นะครับนายแพทย์ธีร์ว่องวุฒิกำจรนะครับจาก Facebody Clinic ครับผมวันนี้ผมได้รับรางวัลนะครับ The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ครับครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงมากๆเลยนะครับที่ทางผู้จัดนะครับได้คัดเลือกคลินิกเรานะครับได้ให้รางวัลทรงเกียรตินี้ครับผมก็ คลินิกนะครับชื่อ Facebody Clinic นะครับก็อยู่ตรงเอกมัยนะครับหลักๆเลยเน้นทำศัลยกรรมนะครับเป็นศัลยกรรมตานะครับแล้วก็มีศัลยกรรมปลูกผมนะครับจริงๆศัลยกรรมอื่นๆก็มีด้วยแล้วก็ในส่วนของผิวพรรณความงามฉีดโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ก็มีอยู่ครบเลยนะครับผมนวัตกรรมของคลินิกเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องของเทคนิคการผ่าตัดนะครับในการทำศัลยกรรมตา2ชั้นนะครับจริงๆไม่ได้มีแค่การทำตา2ชั้นอย่างเดียวนะครับของที่คลินิกจะมีเทคนิค Scarlet T นะครับที่สามารถปรับรูปตาได้ด้วยแล้วก็ยกคิ้วได้ด้วยนะครับขยายหัวตาขยายหางตานะครับทำให้ตาออกมาสวยเกาหลีได้เลยนะครับหรือใครจะชอบแนวสายฝอก็ทำได้เหมือนกัน ครับผมของที่ Facebody Clinic นะครับหลักๆเลยนะครับเน้นในเรื่องของศัลยกรรมตาแล้วก็ปลูกผมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ หัตถการฉีดนะครับฟิลเลอร์โบท็อกนะครับก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่เครื่องอื่นๆเราก็มีนะครับดูแลแบบกำจัดขนอย่างอื่นก็มีก็นะครับก็ search นะครับทางออนไลน์พิมพ์ Faceboody Clinic นะครับก็ทั้ง Line Official นะครับ Instagram จะมี Faceboody Clinic TH นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ก็เป็น facebodyclinicth.com นะครับครับผมก็คลินิกนะครับอยู่ตรงเอกมัยนะครับเยื้องๆบิ๊กซีเอกมัยนิดเดียวนะครับถ้ามาจากทางสุขุมวิทเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนถึงบิ๊กซีเอกมัยนะครับก็โทรมา ที่คลินิกก่อนได้นะครับจะได้บอกเส้นทางได้ถูกต้องแล้วก็จะได้ไม่หลงจะได้จริงๆไม่มันอยู่ริมถนนนะริมถนนเอกมัยเลยไม่หลงทาง แน่นอนนะครับแต่ว่าโทรมาก่อนก็ได้